สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้ว แล้วในวันนี้เราก็มาเล่น The Man from the Fog เหมือนเดิมนะคะทุกคน โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด sub ไว้ด้วยนะคะ โอเค ทุกคนวันนี้เรามา อ่า เอาชีวิตรอดกันต่อนะคะทุกคน วันนี้มีคนบอกว่าจะสร้างบ้านนะคะ
ไปไป
แบบมีคนจะสร้างบ้านให้เรา
แน่นอน
ส่วนเราก็
ระดับผมต้องสร้างบ้านอยู่แล้ว
อุ๊ย เสียงอะไรอะ
เฮ้ยผมเห็นดูคติพี่ผมเห็นเห็นดูคติ
เราไม่มีเม็ดข้าวเลยเหรอ
เหมือนจะไม่มีนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้ตัดไว้
เราจะเอาฟาร์มไว้ไหนดี ใช่ทุกคน เดี๋ยวเราจะเป็นคนทำฟาร์มนะคะ อุ๊ย ทำไม ทำไมมันลดอ่ะ ทำไมออกไปทางนั้นแล้วมันลดวะ
ผมขึ้นอ่ะ
จริงเหรอ
นี่ไงอันเนี้ยรถอ๋อผมรู้แล้วมันเป็นทรายมันเป็นเพราะทราย
เกี่ยว <laughs> เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวกับทรายแล้ว
เฮ้ย อุ๊ย
อะไรกูปิดแล้ว
ชิปชิปละ
อะไร
ชิปละ
อะไร
เราไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดเหรอ ทำไมวันนี้มันเอาหนักเลยอะ
มันเล่น มันมันเล่นกูแล้วไปเลยกูจะไปตัดไม้ยังไงล่ะลูกโน่
โอเค โอเค ไปไป เราจะไปทำหน้าที่ของเรากันนะคะทุกคน เดี๋ยวงั้นเราจะทำ
เออ
เราจะทำฟาร์มแตงโมแล้วกัน อย่างน้อยก็มีของกิน ต้องใช้ไม้เยอะเลยเหรอ
ก็ประมาณผมขอถ้าถ้าเอาแบบพอดีพอดีก็สักสองกองก็ได้ไม้ไม้อะไรเยอะสุดอะไม้ขาวก็ได้
มีแต่ไม้ขาวตอนเนี้ย อุ๊ย เสียงอะไรอะ คิดไปเอง
เฮ้ยพี่พี่วิ่งพี่วิ่งพี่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 
เออ
วิ่งเข้าบ้านแล้วพี่มาอยู่หน้าบ้านพี่มาอยู่หน้าบ้านผมมาอยู่หน้าบ้านมาอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวมันเพิ่งเริ่มเองนะเว้ย มันมาจากไหนอ่ะ
โอ้
มันโผล่มาจากป่าเหรอ
ใช่เล่นกูไม่กล้าตัดไม้เลยเดี๋ยวดีลกันก่อนเดี๋ยวผมเล่นข้างในป่าให้แล้วพี่เล่นนอกป่าโอเคปะพี่ตัดรอบรอบนอกพี่ตัดผมมีผมตัดรอบในให้โอเคปะ
ได้ ได้อยู่
จัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปวิ่งสำรวจข้างในโอเคปะถ้ามันไม่โอเคพี่วิ่งกลับพี่วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับด่วนพี่กลับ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 เลยพี่กลับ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 
โอเค โอ้ my god
มันอยู่ในนั้นน่ะเอ้ยพี่เดี๋ยวเราจะวัดกันมันดีเราสองคนไหวนะเอาปะ
มัน เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
เพราะว่าเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอางี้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 เดี๋ยวผมไม้แรกพี่ไม้สองเลยปะ
เอาปะล่ะ ได้ได้ได้
อุ้ยโคตรแรง
บล็อกไว้บล็อกไว้ บล็อกไว้ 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 เฮ้ย พี่ตีไม่ได้อ่ะ มันต้องตีตรงไหนอ่ะ
ต้องเข้ามาใกล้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 
ไม่ได้ ตีไม่ได้ เซิร์ฟบินเลย
เอาบิน
อยู่ๆมัน มันก็เตะออกจาก <coughs> part ที่แล้ว
ทอนหรือถ่าน
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแปลกๆว่ะ
กูกลัว
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแปลกๆ
นะอย่าทำมาอย่าเข้ามา
แวบไปห่างตา น่าจะบั๊กมากกว่า อาจจะเห็นอะไรบั๊ก ถ้าพี่เจอมันแล้วพี่หลุดอีกรอบหนึ่งนี่แสดงว่าชัดละ กลางแจ้งแล้วกันง่ายๆ จะได้ไม่ต้องสร้างเยอะไง
เอางี้กฎของเราคือเปิดประตูบ้านแล้วห้ามปิดจนกว่าจะเข้าโอเคปะ
โอเค โอเค เอ๊ะ
จะได้ไม่มืด
แล้วทำไมเราไม่มาสร้างข้างบนตรงนี้อ่ะ บ้านน่าจะสวยกว่านะ ถ้าสร้างสูงๆอ่ะ
ก็ได้อยู่นะ
เออ ตรงนี้ก็ได้มั้ง แล้วเดี๋ยวพี่สร้างเดินลงไปมันก็จะเป็น เป็นสวนเรา เนี่ยเดี๋ยวพี่สะเอ้ยอุ้ยตกใจ
โอเคแล้วเราก็ อะไร อะไร
ยังไง
โดนพี่โดนอะไร
เห็นใช่ไหมเอ้ยยืนมอง
นี่
<laughs> ตกใจอ่ะ ฮีโร่บายอ่ะแบบมันจะออกมาตอนที่แบบว่าคนใดคนหนึ่งอยู่คนเดียวอ่ะ สังเกตปะ
ใช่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 
ส่วนมากมันจะเล่นกับคนคนเดียวมากกว่า
มันก็ต้องเลือกไงว่าใครจิตหลอนก่อน
<laughs> จิตหลอนเลยนะ
ไม่กินเลยนะ ถ้าเราเอาอันนี้เป็นอันนี้เราก็ต้อง
อื
ไม่เสียงอะไรวะ
ม
ดังวะ
อืมใครเป็นอะไรนักหนาอ่าโจทย์พี่มาอีกแล้วทำไมวันนี้เขาเล่นพี่อ่ะ
เอ้า มาดีดีสัตว์เฮ้ยมึงเก่งๆไง
ไปแล้วเอ้วันนี้เขาเล่นพี่ว่ะ
ใช่ปะ
มาเล็งใครมาเล็งใคร
มาว่ะ
เราเรากันไว้กันไว้กันไว้ อุ้ย เฮ้ยมันตีพี่มันตีพี่มันตีพี่ โอ้ยโอ้ยตบตูด นั่นแหละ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 ตีต่อไปตีต่อไป ตีต่อไป ตีต่อไปตีอีก
มันไม่ตายเอ้า
อุ้ยอันนี้คือตายแล้วปะ
ตายแล้วตายแล้ว หนึ่งสองสองสามสี่ห้า
มันเกิดตรงโซนนั้นตลอดเลยเนาะประเด็นอะ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นที่สิงสถิตของเขาก็ได้ yeah
เอางี้ไหมเดี๋ยว
อืม
งั้นก็เดี๋ยวถ้าเราสร้างนี้เสร็จก็เดี๋ยวเราโละของจากตรงนี้ไปอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงสวนเนี่ย
มันมีเสียงคนเมื่อกี้ผมกินแล้วมันมีคนเสียงกินตามผมอะ
เมื่อกี้พี่ก็กดกินอยู่นะ เราคิดไปเองไงเราเราแวงอ่ะ
ไม่มาเล่นกับเราอีกเลย
เฮ้ยใจจริงอยากทำแบบเป็นแปลงข้าวแบบ เขาเรียกว่าไงนะแบบปลูกข้าวตามทางเดินอะฟิลอย่างนั้น
เคยเห็นอยู่ที่มันเป็นเนินเนินลงมาปะ
ใช่หลอนละหรือยังไม่ได้วางวะขี้ลืมด้วยแก่แล้ว เกี่ยวไปเนี่ย
น่าจะน่าจะไม่ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก
เอ๊ะอย่างนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าข้าวเรายังน้อยอยู่ อี พี นี้นะคะชิว
อยู่ จริงๆเน้นสร้างบ้านนะครับเรียกว่าสร้างบ้านหรือมาปราบ monster สิออกมาไม่หยุดเลยอ่ะ
ๆเออ เอาละพี่วางแปลงผักไม่เท่ากัน
เราอยู่กันสองคนไงไม่เยอะไม่เยอะแต่บางทีอาจจะมีคนตาขาวมาอยู่ด้วยบางคนดี
อย่าลืมทำหน้าต่างละกัน
ไม่หรอกครับทำน้ำต่างทุกมุมครับ
พี่เจอหมาละหมาอุ้ยทีเดียวตกใจหมาตัวเองขู่สะดุ้งเลยใช่ไหมถ้าวางสลับมันมันจะกินน้ำไหมไม่กินดิ
พี่จะกินหมา ตกใจหมา กินไม่กินมันจะกินแค่น้ำช่วงช่วงที่เราวางเอ้ยเออใช่ถ้าเราวางช่วงบนมันจะกินช่วงล่างทำเป็นกระจกทุกด้านเลยปะ <coughs> ผมว่าได้อยู่นะ
ได้อยู่เราจะได้เห็นมันด้วยรอบด้านเอ้ยเรามาดูอะไรนี่เราเดินมาตรงพี่เรามองเข้าไปในบ้านเราเห็นอะไรหรือเปล่า <laughs> เห็นอะไรหรือเปล่า
เอาเฮ้ยบ้านกู
ไปเลยเหรอ มันปีนได้ไหมอะลองไหม
มันเป็นน่าจะมันติดคืออยู่เห็นปะ เฮ้ยเฮีย
ไม่ติดนะเอ้ยมันออกประตูมันไม่ได้ติด เราต้องตีตรงตูดมันปะ อุ้ยพี่ว่าต้องติดตีกันตีกันได้ออกไปอ่ะ อุ้ยมัน ตียากจัด
โอเคชัดเจน
โอเคหายแล้ว
ครับ เอ๊ะบันไดก็หายบันไดอยู่กับพี่ปะ
อือหื อมีคนมาหาพี่อีกแล้วอะ
ไหนไหนไหนผมเอาเองผมเอา
ลองไหม นี่นี่นี่เห็นปะที่พี่บอกว่ามันจะถ้ามันตีเราไม่ได้
ตีได้เฮ้ยตีตีได้ตีได้ตีได้
แล้วต้องเป็นคนยังไงอะวางบล็อกไม่ไม่ตรงกัน <laughs> วางไม่ตรงกันโอ้ยตาย
อะไรให้ผมนะตอนนี้
เราอยู่เราอยู่ที่พื้นเหรอ
อยู่ด้านบนครับ
พี่ได้ยินเสียงคนเดิน
เฮ้ยใครเดินนะใครเดินใครเดินน่ะสัตว์มึงเอากูแล้วมึงเอากูแล้วอย่างเงี้ยมึงเอากูแล้วเอางี้พี่พี่มองหน้าผมผมมองหน้าพี่ถ้ามันมีเสียงอะไรแสดงว่าเราไม่ได้ทำอะไรถูกอะไร
เฮ้ย เสียงอะไรเดินอะ <laughs> หมาพี่ว่าวะพี่ว่าหมาพี่แหละทำเสียงไม่ถูก
ไปละ ไปจะ เฮ้ยพี่พี่พี่มันมีมันมีตัวอะไรมาหาผมไม่รู้อ่ะวิญญาณหลอกหลอนนะ
อ๋อก็นี่ไงค่าสติลดทำไมมันไม่เพิ่มวะอยู่ในบ้านทำไมไม่เพิ่มอะ
เพิ่มนะ น่าจะเพิ่มหรือเปล่าตั้งใจเย็น
สติลดเรื่อยๆเลยอะแปลกๆแล้ว
พี่ผมว่าเราผมว่าเราผมว่าเราต้องฆ่าเองแล้ววะ
ตีพี่
แฮชแท็กเสียงอะไรด่วนเลย
โอเค
พี่เรียกฆ่าผมด่วนเลยมันมีเสียงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
นั่นแหละ part แรกพี่เจออย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ยพี่พี่ผมจะตายจริง
เราไม่ถอดชุดเหรอ
ที่แล้วสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ
มันเกิดในบ้านเราอีกแล้วอ่ะนั่นน่ะเกิดในบ้านเราอีกแล้วอ่ะไม่เห็นจริงดิในบ้านอ่ะวิ่งอยู่น่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะไม่เห็นเหรอเฮ้ยไม่เห็นเหรอพี่เห็นคนเดียวเหรอ
ไหน
มาแล้วน่ะ
เอาเห็นแล้ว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 
เอ้า <laughs> อะไรอ่ะ
มึงมึงตลกอันนี้อันนี้คือมึงตลกอ่ะอันนี้มึงตลกอ่ะ
<laughs> อะไรวะ
อัน
ไม่ทำท่าวิ่งช้าแต่ไม่ไม่ชาร์จ
อัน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 
แล้วไหนคือทางเข้าออกบ้านอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ เดี๋ยวบ้านจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพี่เรียบร้อยเตรียมตัวย้ายเข้าบ้านใหม่เลย
คือแบบชิวๆแล้วตอนเนี้ย
แต่คุณก็คุณก็เก่งแบบเนี้ย
ไม่เอาคนเราอะ
ไปเราไปนอนกันดีกว่า
เดี๋ยวไปหาไฟมาปัก ในบ้าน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 เอ้าฮะ
มึงอีกแล้วเหรอ
เราวิ่งไปไหน
ไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดมึงอีกแล้วเหรอจอร์ด
ชื่อจอร์จเหรอเนี่ย
จริงที่จอร์ดมาหลายรอบแล้วไอ้จอร์ดเนี่ย
เกิดในบ้านเราด้วย
ยกเตียงไว้ ตรงนี้เลยคิว
ปิดคลิปให้หน่อยดีวันเนี้ยเฮ้ยเห็นอะไรอีกแล้วอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออเออ
เอาเฮ้ยมึงมานี่ดิมึงเก่งเหรอ
<laughs> เดี๋ยวปิดก็ไม่ได้ปิดมันคือตัวอะไรอะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำบ้านภารกิจของเราในวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยนะครับมีฟาร์มมีบ้านเนาะก็ถือว่าสำเร็จภารกิจไปสองอย่างแล้วไว้มาดูกันว่า อี พี หน้าเราจะทำอะไรกันต่อเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ถ้าเกิดใครชอบน้องก็ติดตามได้ที่ช่องน้องเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ช่องไว้ใต้ล่าง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย